กลับเข้ามาครับเอาล่ะดูเหมือนว่าช่องทางที่จะออกเนี่ยเริ่มงวดลงเรื่อยๆถ้าพรรคประชาชนตามแบบของคุณศิโรตม์นะคือเดี๋ยวแถลงถ้าเราตัดได้เราจะตัดเข้ามา
ครับ อืม
คือยังไม่เลือกใคร
อืม
ยุบสภา
อืม
อาจจะมาเร็วกว่า กำหนด
ใช่
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยโดยคุณสรวงศ์ใช่ไหมหรือคุณภูมิธรรมเขาประกาศแล้วว่าถ้าเขาไม่ได้รับจัดตั้งรัฐบาลเขายุบแน่นอนแต่ถามคุณศิโรจน์ยุบก็ไม่ง่ายใช่ไหม
อืม ใช่ ยุบก็ไม่ง่ายเพราะคนมันเถียงกันเรื่องกฎหมายว่ายุบได้หรือไม่ได้นะครับแต่ผมว่าไอ้เถียงกันเรื่องกฎหมายเนี่ยประเทศนี้เวลาทำอะไรมันมีการเถียงเรื่องกฎหมายหมดแหละแต่เถียงแล้วมันก็ต้องมีที่ยุติไง ใช่ไหมมุมมองก็มีสองมุมว่าตกลงภูมิธรรม ยื่นยุบได้หรือยุบเซ็นยุบได้หรือไม่ใช่ขอโทษเซ็นถวายคำแนะนำเพราะว่า
ทูลเกล้า
ทูลเกล้านะครับเพราะว่าอาการยุบนี่เป็นพระราชอำนาจนะครับแต่คุณภูมิธรรมเนี่ยจะทูลเกล้าได้หรือเปล่าเนี่ยผมว่าก็คงต้องเถียงกันนะครับแต่ในสุดแล้วเนี่ยก็ต้องมีการตัดสินใจเพราะไม่งั้นมันเถียงกันไม่จบแม่
ถวาย ถูก ถูก
คือถ้าคุณบอกว่าภูมิธรรมยุบไม่ได้ก็เท่ากับคุณบีบประเทศว่าต้องเอาอนุทินหรือชัยเกษม
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าประเทศมันต้องมีทางออกมากกว่าแบบไม่เอาอนุทินไม่เอาชัยเกษมยุบสภาเนี่ยนะครับผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็ในแง่กฎหมายมันก็มีนักกฎหมายที่เห็นด้วยก็มีว่ายุบได้นะครับแล้วจะบอกว่านักกฎหมายที่ไม่เห็นด้วยมีแต่นักกฎหมายดังๆก็ไม่ใช่ฝ่ายที่บอกว่ายุบได้ก็ดังไม่แพ้กันเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่ายุบสภาเนี่ยนะครับช่วยกันทำให้มันเป็นทางออกเพราะว่ามันจะได้ปลดล็อกประเทศจากทางเลือกที่มันมีจำกัด
อืม ฮะ
นะครับไม่อย่างนั้นก็ต้องมาแบบคิดว่าเอาชัยเกษมเอาอนุทินทำไมเราต้องมีทางเลือกน้อยขนาดนี้
อืม
มันไม่ควรครับหรือว่า
ฮะ
บางคนบอกว่าพลเอกประยุทธ์กลับมาอย่างเงี้ยจะไปสร้างความยุ่งยากให้พลเอกประยุทธ์อีกทำไม ใช่ไหมครับถ้าเอาพลเอกประยุทธ์กลับมาท่านก็มีภาระนะว่าถ้ามาแล้วเนี่ยนะครับจะอยู่ภายใต้พรรคร่วมรัฐบาลแบบไหนจะถูกเขาบีบหรือเปล่าก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งอีกยุ่งไปหมดนะครับ
คือพลเอกประยุทธ์ในความหมายของคุณศิโรตม์มาตามตรอกออกตามประตูเลยเอาเสียงสสโหวตเลยถูกไหม
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ใครจะว่าไงก็ตามแต่จุดด้อยของพลเอกประยุทธ์อย่างหนึ่งเลยแน่ๆเลยนะครับมีเสียงสสสนับสนุนเต็มที่100นิดหน่อย
อ่า อืม อืม ใช่แล้วร้อยนิดหน่อยก็ไม่รู้จะไว้ใจได้หรือเปล่าด้วยเพราะไม่ใช่คือพลเอกประยุทธ์รอบนี้ไม่มีพรรคไง
ถูกไหม
ใช่ไหมมีรวมไทยสร้างชาติก็30กว่า
30อะไรมีอยู่18
18โอ้ยิ่งแย่ลงไปอีก
18
ไม่เข้าสภาก็ตัวลีบ บางคนบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์มาอาจจะตั้งครม.จากคนนอกล้วนๆแต่ว่าตั้งครม.จากคนนอกล้วนๆไม่ได้แปลว่าคุณจะรอดพ้นจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับมันยุ่งไปหมดไงมันมีปัญหาตามมาเยอะไปหมด
ถ้างั้นวกไปที่ทรงเมื่อกี้นะเบรก2นะเอาช้าๆก่อนนะ
ครับ
<coughs> ถ้าพลเอกประยุทธ์มาคุณผู้ชมตัด143ของประชาชนออกไปเลย
อืม เขาไม่โหวตให้พลเอกประยุทธ์
คือเขาเรียกอะไรนะคู่แค้นคู่อาฆาตอยู่แล้ว
อ่าอ่า
เขาซัดเต็มทีนี้คุณจะได้เห็นฝ่ายค้านเต็มมือ <laughs> ที่ครั้งนี้
เออเออใช่
ส่วน100เอาว่าตอนนี้ก่อน142ของเพื่อไทยก็ไม่รู้ว่าจะหนุนพลเอกประยุทธ์เท่าไหร่
เออ ใช่
อาจจะยอมหนุนถ้าสมมุติคุณทักษิณบอกเฮ้ย
เออ อืม
ทางนี้ดีที่สุด
อืม
อาจจะหนุนวันยกมือแต่พอทำงานปั๊บกูค้านอย่างเดียวก็เป็นไปได้
อืม อืม ใช่เพราะถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์บอกว่าขออำนาจเต็มในการเลือกเป็นคณะรัฐมนตรีนักการเมืองที่อยู่เพื่อไทยจะยอมไหมล่ะนักการเมืองที่อยู่กล้าธรรมจะยอมหรือเปล่า ใช่ไหมครับมันก็มีอีกปัญหาตามมาอีก
คือ เอาครม.ที่ไม่มีนักการเมืองเลยเอาแต่มันจะกลับไปอยู่เบรก2ที่เมื่อกี้เราคุยนะคล้ายๆกับปี35ไง
ครับ อืม
เอาคนหนึ่งมาตั้งเอาคณะรัฐมนตรีที่เต็มไปด้วยคนคุณภาพ
อืม
4 เดือน6 เดือน8 เดือนแล้วยุบสภาเลยอ้าวไม่ได้หรอ
อืม ดูสภาพพรรคการเมืองที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้เขาคิดถึงขั้นมันนานไหมครับ ทุกวันนี้พวกที่อยากเป็นรัฐบาลเนี่ยนะมันคิดแต่ว่าสูตรไหนกูจะได้ต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีสูงสุดเพราะฉะนั้นมันก็ยากไงโดยปริยาย
เอางี้นะ เท่ากับว่าทุกพรรคเนี่ยผมพยายามจะเลี่ยงภาษาอังกฤษมีวาระซ่อนเร้นกันแล้วกันเอางี้คุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยชัดเจนเลยต้องคงไว้ซึ่งอำนาจทางการเมืองของตระกูลชินวัตร
อ่า ใช่ใช่
และ ต้องรักษาอำนาจไว้เพื่อวันที่9 เดือน 9 อันนี้วาระซ่อนเร้นก่อน
ครับ อืม
พรรคภูมิใจไทยชัดเจนต้องเป็นนายกก่อน
อืม
เพื่อเรื่องของสวสีน้ำเงินและเขากระโดงเอาถูกไหม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันจะเป็นปัญหาแต่ว่าทุกคนมันมีเรื่องที่คนสงสัยแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกัน
พรรคประชาชนชัดเลย แน่นอนเรื่องแก้รัฐธรรมนูญต้องการแบบที่ตัวเองต้องการเลยอะไรหลายๆอย่างจุดยืนเรารู้กับสองก็คือว่าจริงๆไม่อยากหนุนพวกเองหรอกข้าอยากลงสนามเลือกตั้ง
อืม ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่ใช่
ต่างคนต่างมีประโยชน์ส่วนตนแล้วจะออกทางไหนอะคุณศิโรตม์
ก็ต้องดูว่าประโยชน์ของแต่ละพรรคอันไหนที่มันแมทช์กับประชาชน ใช่ไหมครับ ผมว่าถ้าเกิดยุบสภาเราเลือกตั้งเนี่ยมันแมทช์กับความต้องการของประชาชนไงผมว่าเวลาเราฟังความเห็นประชาชนทุกคนบอกหมดว่ายุบสภาเถอะเลือกตั้งเถอะ แม้กระทั่งไอ้เสียงเรียกร้องว่าจะให้ชัยเกษมเป็นให้อนุทินเป็นเนี่ยมันก็เรียกร้องบนกรอบว่าขอให้เป็นสั้นๆเดินหน้าสู่การจัดการเลือกตั้งผมว่าความต้องการของประชาชนตอนนี้ไม่เคยออกจากกรอบเรื่องอยากได้การยุบสภาและการเลือกตั้ง นะครับเอาคนใหม่ๆเข้ามาเอาตัวเลือกใหม่ๆมาให้ประชาชนนะเพราะฉะนั้นผมว่าแต่ละพรรคมีวาระของตัวเองไม่เป็นไรเราเข้าใจได้ใช่ไหมครับแต่ว่าในวาระที่แต่ละพรรคมีประชาชนก็ไปสแกนเอาแล้วกันว่าวาระของแต่ละพรรคเนี่ยอันไหนที่มันตรงกับความต้องการของประชาชนมากที่สุด นั่นน่ะคือสิ่งที่ประเทศมันควรจะเป็น
ผมพยายามเรียงลำดับนะสมมุตินะสมมุติเกิด มีกลุ่มเรียกร้องจากประชาชนจริงๆก็แล้วกันหนึ่งต้องการให้จัดการฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตก่อนเลย
ครับ อืมอืม
อย่าเพิ่งยุบสภาอย่าเพิ่งทำอะไรคุณไปเลือกมา
อืม
ใครก็ได้ถล่มให้เสร็จเรียบร้อยถล่มในนี้นี่คือทั้งการทูตการต่างประเทศการทหารการอะไรเอาให้จบสองอะไรที่ค้างคาอยู่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงินเรื่องอะไรไอ้พระราชบัญญัติไหนที่มันยังคาอยู่ไอ้อะไรนะไอ้ฮับทางการเงินมันยังดูแล้วเฮ้ยถ้าทางจะฟอกเงินยกออก
อืม
คาสิโนยกออกทำอะไรพวกนี้ทำสองสามอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันได้ไหม
ไม่ได้ครับเพราะอย่างเรื่องจัดการฮุนเซนฮุนมาเน็ตเราไม่รู้10 ปีจะจบหรือเปล่าด้วยนะ มันจะกลายเป็นคุณจะมีรัฐบาลที่เราไม่เลือกไปอีก10 ปีนะ นานกว่ารัฐบาลที่มาจากการนานกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์อีกนะ
ยกเลิก MOU 4344 ก่อนนะ
ก็ยกเลิกได้หรือเปล่ามันโอ้โหไอ้นี่มันเถียงกันอีกเยอะไงใช่ไหมเดี๋ยวมันก็มีนักกฎหมายมาเถียงกันนะแต่ถ้าเอาเรื่องนี้เป็นที่ตั้งเลยนะ ผมว่าอยู่กัน10 ปี MOU 4344 เถียงมากี่ปีแล้วครับ
20 ปีเอง 20 <laughs> ปีเอง
แล้ <laughs> วจะมีรัฐบาล20 ปีไหวไหมครับโดยที่ใครไม่ได้เลือกเลย
อ่า
เราตายแล้วทั้งคู่ครับยังเถียงกันไม่จบเลยอ่ะเพราะฉะนั้นผมว่าเอาภารกิจสั้นๆง่ายๆจัดการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ในการเลือกตั้งใครคิดยังไงคุณไปหาเสียงกันให้เต็มที่อยากเลิก
ฮะ ฮะ
MOU ก็หาเสียง
อืม
ไม่อยากเลิกก็หาเสียงกันแล้วประชาชนก็ตัดสินนะครับใครอยากให้เลิก MOU ก็ไปเลือกพรรคที่อยากเลิก MOU ใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ก็ไปเลือกกันนะครับแล้วดูเสียงประชาชน
อืม
นะวันนั้นน่ะค่อยมาจัดการเรื่องนี้กันแต่ว่า
ฮะ
ถ้าบอกว่าให้ทำเรื่องเศรษฐกิจประเทศนี้กี่ปีจบครับ
อืม อืมเข้าใจเข้าใจ
อีกชาติหนึ่งยังไม่จบเลย
ฮะ
นับเรื่องฮุนเซนฮุนมาเนจบด้วยเงื่อนไขเดียวถ้าฮุนเซนตาย
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นยากเรื่องนี้ยาก
อ่ะ แต่ทีเนี้ยความต้องการของนักการเมืองมักจะสวนทางกับประชาชนเสมอผมยังยืนยันนะ
ครับ
<coughs> เขาไม่อยากยุบสภาผมพูดจริงแม้แต่พรรคประชาชนก็ไม่อยากยุบหรอก
ใช่ ใช่ใช่
พรรคประชาชนตอนนี้อาจจะคิดตัวเองว่าเอ้ยตัวเองได้เปรียบแต่จริงๆเขาก็ยังไม่รู้ว่าได้เปรียบนะแต่ถ้ามองไปแล้วคนที่ถืออำนาจยุบสภาในมืออาจจะไม่เต็มมือคือพรรคเพื่อไทย
อืม อ่าฮะใช่
ผมว่ายังไงเขาไม่ยุบ
ใช่เพื่อไทยยังไงก็ไม่ยุบแต่ว่าเขาอาจจะจำใจต้องยุบเช่นถ้าเกิดไม่ยุบนะครับแล้วโหวตได้อนุทินเนี่ยเพื่อไทยก็ต้องคิดว่าระหว่างไม่ยุบ นะครับแต่ได้อนุทินเป็นนายกและตัวเองเป็นฝ่ายค้าน
กับยุบ
กับยุบ
ไปวัดใจเอา
ไปวัดใจกันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
คุณภูมิธรรมอาจจะผิดกฎหมายเรื่องไม่มีอำนาจแล้วดันไปทูลเกล้า
หรืออาจจะไม่ผิดเราไม่รู้แล้วไงใช่ไหม
หรือยุบไปอาจจะกลายเป็นพรรคที่4ที่5ไปวัดเอา
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดคุณปล่อยให้อนุทินได้เป็นนายกเป็นรัฐบาล
โดนเลยทันที
สสเพื่อไทยเดี๋ยวก็ไหลครับ
ไหลไหม
ไหลอยู่แล้วไหลเอาอย่างนี้คุณต้นคิดง่ายๆพรรคภูมิใจไทยอนุทินเนวินจะยอมเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไหม ไม่มีทาง เขาไม่ใช่คนโง่
ถ้าวิทยายุทธระดับเขานะ
วันนี้ผมว่าเขามีไข่ที่ทิ้งไว้ในพรรคต่างๆอีกเพียบ เพื่อไทยอยู่ดีไป10 คนเนี่ยถามว่าคุณทักษิณช็อกไหมช็อกนะครับ
แล้วมาจากอีสานด้วยนะ
แล้วมันจะจบแค่นี้ไหมเท่าที่ผมรู้มามันไม่จบแค่นี้ไง
เอางี้68เอาตัวเลขก่อนนะตอนนี้ภูมิใจไทยมี68เพื่อไทยมี 143อันนี้คือตัวเลขแต่คุณคิดว่าจริงๆแล้วนะขณะนี้เพื่อไทย143เหลือเท่าไหร่10ไปแล้ว
ครับ อ่าฮะ ผมว่าประชาธิปัตย์กับรวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวก็จะไปยกพรรค
ไม่เพื่อไทยอ่ะจาก143ตอนนี้เขาเหลือที่พรรคดีกับพรรคเขาอ่ะ
หมายถึงสสเพื่อไทยใช่ไหมเพื่อไทย101
เอา100เดียว40หายแล้ว
143มันคือ9ไอ้พรรคประชาชน
ไม่เขามี 142
อ๋อหมายถึงเสียงตั้งรัฐบาลใช่ไหมอ๋อเสียงตั้งรัฐบาลผมว่า
เพื่อไทยเขามีสส140คนนะ ตอนนี้คิดว่าเหลือเท่าไหร่
เพื่อไทยมี101
ไม่142
เหรอ
142 เขาแพ้พรรคประชาชนพรรคประชาชนมี 151แล้วพอทำไปทำมาเหลือ 143อ่ะ
ครับ อ๋อโอเคคุยหลายเรื่องงงแล้วใช่โอเคโทษ
142 เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
142ผมว่าเหลือสัก 100ก็อาจจะมีสิทธิ์คือไอ้100นี่พอดีผมขอโทษผมสับสนเพราะว่า
เข้าใจผมเข้าใจ
ผมคุยกับสสเยอะไงแล้วสสเพื่อไทยก็ประเมินว่าถ้าเกิดตอนนี้มีการยุบสภาเนี่ยน่าจะเหลือ100
อันนั้นไปเลือกตั้งแต่เอาตอนเนี้ยไม่เลือกอ่ะ
อันนั้นคือไปเลือกตั้งผมเลยสับสนหมดแล้วว่ามันตกลงมันโอเค
เอาตอนเนี้ยไม่เลือกอ่ะ
ถ้าไม่เลือกผมว่าโอกาสเหลือ100มีนะ
อีก42นี่ไหลนะ
ก็ไหลดีครับ
แล้วถ้าไหลไป68นี่กลายเป็นทางนั้น110เลยนะ
ก็ใช่ดีครับ
โอ้โห
คุณต้นคิดว่าสสอีสานเนี่ยเขาอยู่กับเพื่อไทยด้วยความรู้สึกยังไง
ชั่วโมงนี้อยู่ด้วยความก้ำกลืน
ไม่
ผมคิดเอานะ
ก้ำกลืนเนี่ยมันเป็นมานานแล้ว
เฮ้ย
<laughs> มันเป็นมานานแล้ววันนี้อยู่ด้วยความรู้สึกว่าเมื่อไหร่มีจังหวะไปกูไปแน่
แต่คุณศิโรตม์
ครับ
พรรคเพื่อไทยคือเจ้าพ่อภาคเหนือและภาคอีสานนะคุณศิโรตม์
นั้นมันเหตุการณ์เมื่อ20 ปีที่แล้ว รอบนี้แพ้เลือกตั้งให้กับพรรคเด็กที่ไม่มีตังค์ไป คือผมว่าไอ้การพ่ายแพ้ให้กับพรรคก้าวไกลเนี่ยมันทำให้คนในพรรคเพื่อไทยจำนวนมากก็เสียความมั่นใจ นะครับอันนั้นคือเป็นเหตุการณ์ปี66รอบนี้โอกาสที่จะแพ้ให้กับภูมิใจไทยก็มีอีกแล้วคราวนี้มันมีเรื่องของฮุนเซนของกัมพูชาเป็นสถานการณ์ซ้อนผมเจอสสเพื่อไทยอีสานทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าชาวบ้านด่าพรรคเพื่อไทย
คือ4 จังหวัดตรงนั้นเนี่ยไม่เหลือเขาบอก4จังหวัดนั้นไม่เหลือนะ
ทั้งนั้น คนที่ด่าไม่ใช่4จังหวัดนั้นด้วย จังหวัดอย่างที่ล้นเข้ามาร้อยเอ็ดโคราชอะไรพวกนี้ก็บ่นด้วยเหมือนกัน
กาฬสินธุ์ก็ไปเหมือนกัน
บ่นเหมือนกันบ่นเหมือนกันเพราะว่าความโกรธเรื่องพวกนี้มันไม่ได้จำกัดแค่จังหวัดชายแดนไงนะครับโคราชก็มีคนบ่นนะครับร้อยเอ็ดก็มีคนบ่นมหาสารคามอะไรต่างๆมีคนบ่นผมยังสงสัยว่าถ้าเกิดมีการยุบตอนนี้นะแม้กระทั่งกลุ่มลงแป้งเนี่ยจะไปหรือเปล่า
อ๋อแป้งมันอ่ะ
ใช่เพราะเขาก็เคยอยู่ภูมิใจไทย
ใช่ใช่
แล้วก็ย้ายมาเพื่อไทยแล้วตอนที่เขาออกจากภูมิใจไทยมาเพื่อไทยสังเกตไหมอนุทินไม่ว่าเลยนะเพราะฉะนั้นเขามีช่องทางกลับได้
ถูก ฮะ
ถ้าเขาอยู่เพื่อไทยแล้วเขาต้องมารับภาระโดนด่าพร้อมแพทองธารเรื่องฮุนเซนเนี่ยถ้าผมเป็นกลุ่มลงแป้งผมก็ไม่อยู่
โอ้ยถ้ากลุ่มนี้ไม่อยู่ก็อีก10นะ
ก็10มาดีครับ
ไอ้10เมื่อกี้บวกอีก10นี่ก็ยี่แล้ว
ใช่แล้ว10เนี่ยอย่าลืมว่าแต่ละคนก็มีพรรคพวกอีกสมมุติผมเป็นเพื่อไทยแบบกลุ่มรายย่อย เอาเห็นกลุ่มอย่างลงแป้งไปผมไปไหม
ไป
ไปดีครับ
ไป
แล้วผมถามอีกกลุ่มนึงก็กลุ่มคุณสมศักดิ์ไปเนี่ย
โอ้โหเขาบอกว่าจะดูว่าเพื่อไทยจะรอดไม่รอดให้ดูสมศักดิ์เทพสุทิน
แล้วกลุ่มคุณสมศักดิ์30นะครับ เพราะฉะนั้นที่บอกว่า40มันมีมูลก็คือว่ากลุ่มลงแป้งเอายังไงกลุ่มคุณสมศักดิ์เอายังไง คุณสมศักดิ์ไม่ปรากฏตัวในการประชุมล่าสุดนะครับ
ถูกต้อง
ถึงแกบอกว่าแกติดงานไอออกกำลังก็ตามแต่โอ้โหคุณต้นรัฐมนตรีไม่ไปงานเต้นออกกำลังทำได้ไหม
อันนี้จมูกยิ่งกว่ามดอีกคุณสมศักดิ์เนี่ย
คือรัฐมนตรีไม่ไปงานเต้นแอโรบิกเนี่ยนะ มีใครกล้าด่าไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกถ้ารัฐมนตรีไม่ไปงานเต้นแอโรบิกเนี่ยนี่รัฐมนตรีอ้างว่าผมติดงานเต้นแอโรบิกผมไปประชุมกับพรรคไม่ได้ผมไปอยู่กับพรรคไม่ได้เนี่ยมันคือสัญญาณแล้ว
ชัดแล้วชัดแล้วเผลอๆคุยกันเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเอาล่ะ2
ชัดแล้ว
นาทีสุดท้าย
ครับ
ดูทรงแล้วอ่ะก็น่าจะเหลืออยู่แค่2ทางสำหรับสมการการเมืองตอนนี้คือ1 พรรคประชาชนจะดึงเวลาไปเรื่อยๆให้เลยวันที่9เดือน9กับ2พรรคประชาชนจะทำตามที่ได้ตกลงกับพรรคภูมิใจไทยไว้คือโหวตให้
ครับ อืม อืม อืม
แต่จะถอยมาเป็นฝ่ายค้านและเซ็น TOR ล็อกภูมิใจไทยเอาไว้ ออกทางไหนมากกว่า
ผมว่ายังไม่ลงมติ
ดึง
ดึงนะครับเพราะว่าถ้าไปโหวตให้ภูมิใจไทยเนี่ยคุณไม่มีหลักประกันว่าหนึ่งอาจจะเบี้ยวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้สองภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลเดี๋ยวเขาดูดสสเพื่อไทยมาได้อีก40ไอเสียงพรรคประชาชนที่คิดว่าจะคุมเขาได้เนี่ยก็คุมไม่ได้แล้วนะครับ
อย่าลืมนะครับการดูดเนี่ยมันดูดกันชนิดที่เรียกว่า 40-50 ดูดได้เลยนะ
ใช่แล้วพอเป็นรัฐบาลเนี่ยการดูดมันง่ายใช่ไหมครับ
คือถ้าดูดในสถานการณ์ปกติอ่ะ 7-8 เสียงอาจจะใหญ่อาจจะเรื่องใหญ่แต่ดูดในสถานการณ์ที่พรรคกำลังเป็นขาลงเนี่ยเฮ้ยมันออกทั้งยวงหมดเลยนะ
อืม ใช่ ใช่แล้วกติกามันเปิดช่องให้ทำได้ด้วยไง
ไม่ต้องย้ายพรรค
ไม่ต้อง
แค่ยกมือให้ก็พอ
ถูก คือยุคนี้สภามันตกต่ำแบบนี้ไงคือชื่อคุณอยู่พรรคเดิมแต่คุณโหวตให้พรรคอื่นมันทำได้เพราะฉะนั้นไอ้สูตรตอนนี้คือ ฝั่งคุณอนุทินเขาบอกเขามี280ถ้ารวมพรรคประชาชน
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับสมมุติพรรคประชาชนเนี่ยมี140ไม่โหวตให้คุณอนุทินแต่คุณอนุทินหาเสียงมาเติมให้140ของเขาเนี่ยเป็น170 180เขาก็ไม่ต้องฟังพรรคประชาชนแล้ว เพราะฉะนั้นพรรคประชาชนเนี่ยไม่ต้องรีบโหวตให้คุณอนุทินเพราะถ้าคุณรีบโหวตเนี่ยคุณให้อนุทินมีสายานุภาพในการดึงคนจากเพื่อไทยมาได้อีกเยอะคุณจะคุมอนุทินไม่ได้เพราะฉะนั้น
ฮะ ฮะ
ถ้าผมเป็นพรรคประชาชนผมไม่รีบโหวต
ฮะ
ตกลงเรื่องต่างๆให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยว่ากันไม่ต้องรีบนะครับ
แต่สุดท้ายนะ หลายคนสังหรณ์บอกว่าเอาละให้คุณทะเลาะกันให้ตายเลยเอาให้ฟัดกันให้เสร็จเรียบร้อย 3ก๊ก4ก๊กเนี่ย
ครับ
ไม่เกินกลางปีหน้าได้เลือกตั้งแน่
อ๋อแน่นอนครับการเมืองมันผมว่าอารมณ์คือวันนี้ใจคนอยู่ที่การเลือกตั้ง
อืม
เพียงแต่มันสงสัยกันด้วยว่าจะตกลงยุบสภาได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับเป็นข้อถกเถียงทางกฎหมายที่นักกฎหมายยกมาแล้วชาวบ้านก็งงชาวบ้านก็สับสนแต่ว่าความต้องการคนเนี่ยมันเดินหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วว่า
อืม อืม ฮะ ครับ ครับ ฮะแต่บทสรุปนะครับการเมืองไทยยุ่งที่สุดในโลกจริงไหม
อิตาลีก็ยุ่ง
เอาละครับทั้งหมดนี้แหละครับคือเรื่องนี้ต้องเคลียร์ประจำวันนี้คุณผู้ชมคอยดูเข้าไป ในส่วนของประชาชนอย่างเรานะ
ครับ
ผมเชื่อว่า ดูแล้วก็คิดด้วยว่าตกลงแล้วพรรคไหนเขาคิดถึงพวกเรามากที่สุดเพราะตอนนี้เขาพูดทุกคนแหละว่าประชาชนประชาชนประชาชน
ผมมีพักหนึ่งที่คิดถึงพวกเราที่สุดพักผ่อนนอนหลับ
ให้เพียงพอแล้วดูพวกเขาแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง
<laughs> พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ
Top News 77กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ